สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัวระบบรายรับรายจ่ายนะครับซึ่งพัฒนาด้วยภาษา Google AppScript นะครับแล้วก็เก็บฐานข้อมูลไว้ที่ชีตนะครับซึ่งตัวระบบตัวนี้นะครับ ก็มีความสามารถนะครับที่จะสามารถที่จะเพิ่มกิจกรรมได้นะครับ ในการที่จะทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เมื่อเราเปิดตัวระบบขึ้นมานะครับก็จะมีตัวเมนูทั้งหมดนะครับอยู่หกเมนูด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เราก็มาดูที่เพิ่มหมวดหมู่นะครับตรงนี้นะครับก็จะแสดงหมวดหมู่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเป็นการ จัดการโดยใช้ to do list นะครับในการเพิ่มหมวดหมู่นะครับสามารถที่จะ เพิ่มหมวดหมู่ตรงนี้ได้นะครับสมมุติว่าผมจะเพิ่มเป็นหมวดหมู่ เงินเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับ เงินเก็บนะครับแล้วก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะลบได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ กดแช่ไว้แล้วก็ลากจัดลำดับได้นะครับว่าอยากให้ตัวไหนอยู่ก่อนอยู่หลังนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเราจัดลำดับเสร็จแล้วนะครับเราก็มากดบันทึกตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการบันทึกลงฐานข้อมูลนะครับแล้วก็นำข้อมูลไปเพิ่มยัง list รายการให้เรานั่นเองนะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับก็มาดูที่กิจกรรมนะครับซึ่งตัวกิจกรรมนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มกิจกรรมได้นะครับก็จะแยกระหว่าง กิจกรรมทั่วไปกับกิจกรรม ที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็มีหนึ่งกิจกรรมนะครับก็คือเที่ยวภาคใต้นะครับเมื่อเราเอามาไปคลิกนะครับเขาก็ เขาก็จะแสดงตัวรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มลบให้ด้วยนะครับลบตรงนี้หมายความว่าลบข้อมูลหรือว่าลบกิจกรรมออกเลยนะครับตรงนี้นะครับข้อมูลที่เราบันทึกในกิจกรรมเที่ยวภาคใต้นะครับรายรับรายจ่ายมันก็จะลบออกทั้งหมดให้เลยนะครับตรงนี้ถ้าเรากดยืนยันนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มกิจกรรมได้นะครับ ผมจะเพิ่มกิจกรรมเป็นเที่ยวงานช้างนะครับ เที่ยวงานช้างแล้วกันนะครับงบประมาณก็ประมาณสัก ห้าพัน นะครับ เริ่มประมาณ ที่สิบสองนะครับถึงวันที่สิบห้าแล้วกันนะครับรายละเอียดก็ไปสองคนผมก็จะพิมพ์เป็นเที่ยว หารสองแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ สังเกตดูว่าถ้ามีดอกจันนะครับก็จะเป็นบังคับให้กรอกนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ ระบบนะครับก็จะ บันทึกข้อมูลให้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับ ตรงนี้ก็กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเพิ่มกิจกรรมได้นะครับ ทีนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของการเพิ่มรายรับรายจ่ายนะครับ ตรงนี้เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีช่อง Input ให้กรอกนะครับ ก็กรอกวันที่นะครับ สมมุติว่าเราจะบันทึกข้อมูลรายรับรายจ่ายเนี่ยวันที่อะไรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น บันทึกเป็นรายรับหรือรายจ่ายนะครับ ผมก็จะบันทึกเป็นราย รายจ่ายแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่านะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกกิจกรรมได้นะครับ กรณีที่เราเนี่ยนะครับ บันทึกข้อมูลทั่วไปนะครับ ก็คือบันทึกข้อมูลที่เป็นกิจกรรมหลักของเราเนี่ยให้เราเลือกทั่วไปนะครับ แต่ถ้า จะบันทึกเป็นกิจกรรมนะครับ ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่เราเพิ่มกิจกรรมขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะบันทึกในกิจกรรมอะไรนะครับ ตรงนี้กำหนดจำนวนเงินนะครับ อย่างเช่นเรา ซื้อน้ำนะครับไปสิบบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ก็จะเป็น ช้อปปิ้งนะครับ ตรงนี้อาจจะเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ซื้อน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับ ซื้อน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ตรงนี้จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับ ตรงนี้นะครับการ เพิ่มรายรับรายจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นฟอร์มเพิ่มหรือว่า เพิ่มรายรับรายจ่ายนะครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เรานะครับบันทึกไปแล้วนะครับ แต่เรานะครับอยากจะแก้ไขนะครับ ก็ มาคลิกที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็เลือกวันที่ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถค้นหานะครับ ตามวันที่แล้วก็กิจกรรมก็ได้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมน่าจะบันทึกไปเป็น กิจกรรม เที่ยวงานช้างหรือเปล่า เดี๋ยวผมค้นหาดูก่อนนะครับ เที่ยวงานช้างนะครับ ก็คือเป็นรายรับตอนเราเพิ่มกิจกรรมนะครับ นี่อันหนึ่งนะครับ ห้าพัน นั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในเงินรวมประเภทเงินรวมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมน่าจะบันทึกไปเป็น กิจกรรมทั่วไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตรงนี้ อ๋อ เมื่อกี้นะครับ ผมบันทึกไปเป็น กิจกรรมเที่ยวภาคใต้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะแก้ไขนะครับ จะแก้ไขจาก สิบ บาทเป็น สิบสอง บาทนะครับ พอดีลืมนะครับ ผมก็มาแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น สิบสอง บาทนะครับ ป่าเหมือนเดิมแล้วก็กดยืนยันไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะอัปเดตให้นะครับ ตรงนี้แสดงรายละเอียดด้วยนะครับ งบ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการแก้ไขก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะ ค้นหาตามวันที่นะครับ หรือจะอาจจะเจาะจงไปเป็นรายรับรายจ่ายก็ได้นะครับ เพื่อให้ คำค้นในการค้นหาเนี่ยนะครับ มันแคบขึ้นนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะค้นหาเพื่อที่จะแก้ไขได้นะครับ ก็กลับมานะครับ แล้วก็มาดูที่ สรุปผลนะครับ ตรงสรุปผลเนี่ยนะครับ ก็จะแยก เป็นสองแท็บนะครับ ก็คือ เป็นแท็บทั่วไปนะครับ ก็คือเก็บข้อมูลหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกค้นหาเฉพาะวันที่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ เขาบอกในวันที่ สิบสองเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ทีนี้ สังเกตดูว่านะครับ ถ้าผมเลือก อ่า อ่าเพิ่มข้อมูลในวันที่นะครับ ตรงเดือนตรงนี้นะครับ มันจะใส่ค่าว่างให้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกวันที่แล้วก็แสดงว่าจะค้นหาเฉพาะวันที่เท่านั้นนะครับ ตามวันที่เท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเลือก เป็น กิจกรรมนะครับ หรือว่าเดือนนะครับ ถ้าเรามาเลือกเป็นเดือนเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะลบข้อมูลของวันที่ออกนะครับ เพื่อป้องกัน การค้นหาที่ มันผิดพลาดตามเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับ สามารถเลือกค้นหาทั้งหมดได้นะครับ เนาะดูสรุปทั้งหมดนะครับ หรืออาจจะดูเป็นเดือนก็ได้นะครับ ซึ่งตรง list ตรงนี้นะครับ ก็จะดึงข้อมูลมาจากตัวฐานข้อมูลโดยตรงเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่บันทึกไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับ ที่บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกเป็นเดือนได้นะครับ ผมจะเลือกทั้งหมดแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ เป็นสรุปข้อมูล ข้อมูลทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลกิจกรรมก็จะเป็นสรุปข้อมูลกิจกรรมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ผมเลือกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ รายรับรายจ่ายนะครับ สรุปให้นะครับ รายรับทั้งหมดเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ให้ด้วยนะครับ หมวดหมู่รายรายจ่ายเนี่ยนะครับ ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ร้อยละเท่าไหร่นะครับ ส่วนหมวดหมู่รายรับนะครับ เขาก็จะ list มาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบ progress bar นะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะสรุปเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะครับ แยกให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับ ตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะค้นหาตามวันที่ได้เหมือนกันนะครับ ค้นหาหรือว่าสรุปตามวันที่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกกิจกรรมนะครับ อย่างเช่นผมจะให้มันสรุปข้อมูลของกิจกรรมภาคใต้นะครับ ของวันที่ สิบสอง เนี่ยนะครับ ผมก็เลือก สอง อันนี้นะครับ แล้วก็สรุปผลนะครับ เขาก็จะดึงข้อมูลมาให้นะครับ ก็คือสรุปผลสรุปผลกิจกรรมนะครับ ของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กิจกรรมเที่ยวภาคใต้นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลกิจกรรมนะครับ ที่เราบันทึกไปในตอนแรกนะครับ เขาก็จะบอกเป็นชื่อกิจกรรมอะไร งบประมาณเท่าไหร่นะครับ เริ่มวันที่อะไรนะครับ รายละเอียดที่เรา ตอนเพิ่มกิจกรรมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขาก็จะดึงข้อมูลมานะครับ งบที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ใช้ไปเท่าไหร่ ใช้ไปนะครับ สิบสอง บาทนะครับ คงเหลือเท่านี้นะครับ แล้วก็หมวดหมู่ที่เป็นรายจ่ายเนี่ย อะไรนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ที่เป็นรายรับคืออะไรนะครับ เขาก็จะดึงมาให้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เรานะครับ ต้องการที่จะ ค้นหาตามเดือนนะครับ หรือว่าให้มาสรุปผลตามเดือนนะครับ เราก็สามารถมาเลือกเดือนได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะดึงมาจากชีตนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของการสรุปนะครับ ก็จะสรุปให้ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูเมนูสุดท้ายนะครับ ก็คือเมนู Reset นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ Reset ข้อมูลใหม่ได้นะครับ ในกรณีที่เรานะครับ ออยากจะเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ ก็คืออยากจะบันทึกข้อมูลใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ อยากจะลบข้อมูลออกนะครับ ทีนี้ ก็จะมี ตัว ประเภทของกิจกรรมนะครับ ให้เราเลือกว่าจะรีเซ็ตอะไรนะครับ ถ้าเราคลิกไปดูเนี่ยนะครับ เขาก็จะดึงข้อมูลนะครับ รายละเอียดพื้นฐานมาให้เราดูนะครับว่า เป็นกิจกรรมอะไรนะครับ เริ่มบันทึกข้อมูลตั้งแต่วันไหนนะครับ แล้วก็ บันทึกข้อมูลล่าสุดวันไหนนะครับ รวมแล้วเนี่ยข้อมูลที่บันทึกเนี่ยกี่รายการนะครับ เขาก็จะดึงมาให้ดูก่อนกรณีที่เราต้องการที่จะดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเรานะครับ อยากที่จะล้างข้อมูลนะครับ ส่วนของกิจกรรมเที่ยวภาคใต้เนี่ยนะครับ อยากที่จะล้างข้อมูลเราก็แค่มาคลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ กดรีเซ็ตเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เขาก็จะรีเซ็ตข้อมูล ไปให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปเช็คหรือว่าไป ดูผลสรุปเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง มีแค่ข้อมูล ที่ภาคใต้เนาะ จะต้องมีแค่ข้อมูล ที่เป็นรายรับนะครับ เท่านั้นนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ ส่วนข้อมูลรายจ่ายที่เป็นซื้อน้ำ สิบสอง บาท ก็จะโดนลบไปแล้วนะครับ และก็ตัวระบบนี้นะครับ ก็จะรองรับการทำงานบนมือถือด้วยนะครับ ก็ หน้าตาการทำงานบนมือถือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถที่จะทำงานได้เหมือนกันกับ ในตัว คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับระบบรายรับรายจ่ายนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ